วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของหนึ่งในนักลงทุนที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กันครับ Warren Buffett ชายที่ได้รับฉายาว่าปราชญ์แห่งโอมาฮา เราจะมาค่อยๆ ถอดบทเรียนชีวิตของเขา จากเด็กคนหนึ่งที่สนใจเรื่องการลงทุน จนกลายมาเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก เพื่อหาแรงบันดาลใจที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวของเขาไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำพูดที่ทรงพลังมากๆประโยคนี้ ซึ่งมันก็คือแก่นแท้ในปรัชญาของบัฟเฟตต์เลยก็ว่าได้ ความสำเร็จของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากโชคหรือการเสี่ยงดวงระยะสั้น ๆ เลยนะ แต่มันคือเรื่องของความอดทนล้วนๆ การมองไปข้างหน้าไกลๆ แล้วก็การเข้าใจคุณค่าที่แท้จริง นี่แหละครับ บทเรียนแรกที่เราจะได้เห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆ ตลอดการเดินทางของเขา แล้วทำไมเขาถึงได้ฉายานี้นั่นเหรอครับ คือสิ่งที่มันน่าสนใจมากๆเกี่ยวกับ Warren Buffett เนี่ย มันคือความขัดแย้งในตัวเอง คือเขาเป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลก แต่กลับใช้ชีวิตได้เรียบง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลย และนี่แหละครับคือจุดที่ทำให้เรื่องราวของเขาน่าค้นหามากขึ้นไปอีก ดูตัวเลขดีสิครับ 120,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือทรัพย์สินโดยประมาณของเขา คือถ้าจะให้เห็นภาพนะ ตัวเลขนี้มันใหญ่กว่าขนาดเศรษฐกิจของหลาย ๆ ประเทศรวมกันซะอีก มันคือเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จทางการเงินที่ โอ้โห หาใครเทียบได้ยากจริง ๆ แต่ที่มันพีคกว่านั้นก็คือ ความมั่งคั่งมหาศาลขนาดนี้ กลับไม่ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาเลยแม้แต่น้อย และนี่แหละครับคือภาพที่มันน่าทึ่งแล้วก็ขัดแย้งกันอย่างสุดๆ เลย คือถึงแม้จะรวยล้นฟ้าขนาดนั้นนะ Warren Buffett ก็ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิม ที่เขาซื้อไว้ตั้งแต่ปี 1958 ที่เมืองโอมาฮา มันแสดงให้เห็นแบบชัดเจนมากๆเลยว่า ความสุขของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากของหรูหราฟุ่มเฟือย แต่มาจากคุณค่าที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ ต้องบอกว่าความสำเร็จของบัฟเฟตต์เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ แต่มันถูกปูทางมาตั้งแต่วัยเด็กเลยทีเดียว เอาล่ะ เราจะย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นตำนานอย่างทุกวันนี้กัน เส้นทางของเขาเริ่มต้นเร็วมากครับ ตั้งแต่อายุแค่ 6 ขวบก็เริ่มทำธุรกิจเล็ก ๆ ของตัวเองแล้วนะ ทั้งขายหมากฝรั่ง ขายโค้ก พออายุ 11 ปีก็ซื้อหุ้นตัวแรกในชีวิตเลย และบทเรียนจากการที่รีบขายเร็วเกินไปในครั้งนั้นเนี่ย ก็สอนเรื่องความอดทนให้เขาไปตลอดชีวิตเลยครับ หลังจากนั้นเขาก็ก่อตั้งบริษัทของตัวเอง แล้วก็เข้าไปควบคุม Berkshire Hathaway ที่เปลี่ยนจากบริษัทสิ่งทอที่เกือบจะเจ๊ง กลายมาเป็นอาณาจักรการลงทุนที่ยิ่งใหญ่เหมือนทุกวันนี้ เอาละครับทีนี้เรามาเจาะลึกถึงหัวใจของความสำเร็จกันดีกว่า ว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เขาตัดสินใจลงทุนได้เฉียบคม และแม่นยำมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา นี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยครับ เขาเรียนรู้แนวคิดนี้มาจากเบนจามินเกรแฮม ซึ่งเป็นอาจารย์ของเขาเอง คือแทนที่จะวิ่งไล่ตามกระแสที่กำลังฮิตฮิตกัน บัฟเฟตก็มองหาของที่เรียกว่าของดีราคาถูก หรือก็คือบริษัทที่พื้นฐานแข็งแกร่งมากๆ แต่ตลาดกลับมองข้ามไป นี่แหละครับ คือการมองหาเพชรในตมของจริง ปรัชญาของเขาเนี่ยมันตั้งอยู่บนเสาหลัก 4 ต้นนี้เลยครับ 1. เขาจะลงทุนเฉพาะในสิ่งที่เขาเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งจริง ๆ 2. คือการหาหุ้นที่ราคาในตลาดยังต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมัน 3. เขาไม่ได้มองหุ้นเป็นแค่กราฟขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่มองว่าตัวเองกำลังเข้าไปเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นจริง ๆ และสุดท้ายที่สำคัญมากคือความอดทน ซื้อแล้วก็ถือยาวๆ เพื่อให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นได้ทำงานของมันอย่างเต็มที่
ประโยคนี้ โอ้โห สรุปกลยุทธ์ของเขาได้แบบสุดยอดมาก คือในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังตื่นเต้น แห่กันเข้าไปซื้อหุ้นตอนที่ตลาดกำลังคึกคักสุดๆ บัฟเฟตต์กลับมองหาโอกาสในช่วงที่ตลาดกำลังหวาดกลัว ตื่นตระหนกกัน เขามองเห็นโอกาสในวิกฤตเสมอ ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่สวนกระแสคนส่วนใหญ่นะ แต่กลับสร้างผลตอบแทนมหาศาลในระยะยาว
พอมาถึงตรงนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าความสำเร็จของบัฟเฟตต์เนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ เราจะมาดูกันว่าปรัชญาของเขาสามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตในด้านอื่น ๆ ได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยนะครับ คือคนที่จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้ขนาดนี้เนี่ย แน่นอนว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าแค่ความสามารถในการเลือกหุ้นถูกไหมครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือคุณสมบัติของการเป็นผู้นำและทัศนคติในการใช้ชีวิตของเขา บัฟเฟตต์เคยบอกไว้นะครับว่าคุณสมบัติของผู้นำที่แท้จริงเนี่ยมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก นั่นก็คือ ความมีน้ำใจ ความเอื้ออาทรต่อคนอื่น ความซื่อสัตย์ที่ไม่ได้มาจากแค่คำพูด แต่มาจากการกระทำจริง ๆ และสุดท้ายคือการรู้จักให้เครดิต ยกย่องคนอื่น ไม่ใช่เก็บความสำเร็จไว้คนเดียว สิ่งง่าย ๆ เหล่านี้แหละครับ คือสิ่งที่ซื้อใจคนและสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้
และนี่อาจจะเป็นหนึ่งในบทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยที่เราจะได้เรียนรู้จากเขาครับ คือก่อนที่จะไปลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ตามแต่ สิ่งที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในโลกก็คือการลงทุนในความรู้และทักษะของตัวเราเองนี่แหละ
โห ประโยคนี้มันเชื่อมโยงแนวคิดการลงทุนเข้ากับการพัฒนาตัวเองได้แบบสุดยอดมาก บัฟเฟตต์ใช้เวลาอ่านหนังสือวันละ 5-6 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะเขาเชื่อว่าความรู้ที่สะสมไปทีละเล็กทีละน้อยในแต่ละวันเนี่ย มันก็เหมือนกับดอกเบี้ยทบต้นนั่นแหละครับ คือยิ่งนานวันเข้ามันก็ยิ่งเพิ่มพูนแล้วก็สร้างความได้เปรียบที่คนอื่นตามไม่ทัน
เมื่อมาถึงช่วงท้ายของชีวิตแล้ว อะไรคือสิ่งที่บัฟเฟตต์อยากจะทิ้งไว้ข้างหลัง ซึ่งคำตอบเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความมั่งคั่งอย่างที่หลายคนคิดเลยก็ได้นะครับ
เขาได้ร่วมมือกับบิลเกตส์ก่อตั้ง The Giving Pledge ขึ้นมา ซึ่งมันคือโครงการที่เชิญชวนให้มหาเศรษฐีทั่วโลกออกมาให้คำมั่นสัญญาว่าจะบริจาคทรัพย์สินส่วนใหญ่ของตัวเองเพื่อการกุศล นี่คือความพยายามที่จะเปลี่ยนความมั่งคั่งส่วนบุคคล ให้กลายเป็นประโยชน์ต่อสังคมในวงกว้างให้ได้มากที่สุด
99%ตัวเลขนี้คือสัดส่วนของทรัพย์สินที่บัฟเฟตต์ตั้งใจจะบริจาคออกไปครับ ซึ่งมันเป็นการกระทำที่แสดงให้เราเห็นชัดเจนเลยว่าสำหรับเขาแล้วมรดกที่แท้จริงไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชีธนาคาร แต่คือการสร้างผลกระทบดีๆให้กับโลกใบนี้ สุดท้ายนี่ครับเรื่องราวของ Warren Buffett ไม่ใช่แค่เรื่องของความร่ำรวยนะ แต่มันคือประวัติศาสตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้เรากลับมาทบทวนว่า
การลงทุนที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นการลงทุนในความรู้ ความอดทน และการสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นก็ได้ คำถามสุดท้ายจึงย้อนกลับมาที่พวกเราทุกคนครับว่า วันนี้ เราได้เริ่มลงทุนในตัวเองแล้วหรือยัง